หุ้นกู้กองทุนตราสารหนี้เลือกอะไรดียังไงดีสำหรับใครมาคุยกันเลยดีกว่าครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยากสร้าง passive income นะครับหรือก็คืออยากเอาเงินเนี่ยไปซื้อสินทรัพย์ที่มันสร้างผลตอบแทนได้นะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อสูงมากเลยนะ ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยยังไงก็ไม่พอนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยจะต้องไปค้นหาการลงทุนประเภทอื่นเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็มักจะแนะนำให้ลงทุนในหุ้นหรือทรัพย์สินทางเลือกนะครับ เช่นตราสารอนุพันธ์อสังหาทองคำคริปโตหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผลตอบแทนมันสูงกว่านะครับ แต่ก็แลกมากับความเสี่ยงที่มันสูงตามไปด้วยนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็ต้องมีคนที่ไม่อยากเสี่ยงนะครับ คือคนที่อยากได้ผลตอบแทนที่มันชัดเจนแน่นอนนะครับ ไม่อยากว่าแบบเห็นเงินต้นมันหายไปนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะลงทุนศึกษาหาความรู้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะเสนอ 2 อย่างนะครับ ก็คือหุ้นกู้และกองทุนตราสารหนี้เลยนะครับสำหรับหุ้นกู้นะครับ เราจะเรียกสั้นๆว่าบอนด์แต่ว่าหุ้นกู้กับบอนด์ก็ค่อนข้างจะสั้นอยู่แล้วนะ มันก็คือตราสารทางการเงินที่ผู้ถือเนี่ยก็คือเราเป็นเจ้าของนะ จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะครับ และผู้ออกเนี่ยจะเป็นสถานะลูกหนี้นะครับ โดยเจ้าหนี้เนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอตามที่กำหนดไว้ และจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดนะครับ ก็อารมณ์ว่าเราเอาเงินของเราเนี่ยไปให้บริษัทกู้ยืมเงิน แล้วเสร็จแล้วบริษัทเนี่ยก็จะจ่ายดอกเบี้ยมาให้เราใช้นั่นเองนะครับ พอครบสัญญาปั๊บเนี่ยบริษัทก็จะจ่ายเงินคืนเรานะครับ แค่นั้นเองนะครับ จบเลยนะ ก็จากที่สรุปไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะได้เงินต้นคืนมาทั้งหมดนะครับ พร้อมกับดอกเบี้ยที่จะได้รับทุกปีหรือทุก 3 เดือนทุก 6 เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับที่เรากติกาที่เราตั้งกันไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับ ว่าเนี่ยจะขอกู้ 2 ปี 3 ปี 5 ปี 7 ปี หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ ก็เลยมีความแน่นอนมากพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆนะครับ เพราะว่าเงินต้นมันคงที่นะครับ สำหรับวิธีการซื้อหุ้นกู้ตราสารหนี้หรือบอนด์เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆเลยนะครับ ก็คือการซื้อขายรายตัวไปเลยนะครับ คือเราเป็นคนซื้อเองนะกับอีกอย่างหนึ่งคือ เราไปซื้อผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ได้เหมือนกันนะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันยังไง มีคำอะไรนะมีคำแนะนำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังกันเลยนะ สำหรับการซื้อหุ้นกู้รายตัวนะครับ มันก็จะมีข้อดีตามนี้เลยนะครับ ก็คือเนี่ย เราจะได้รับดอกเบี้ยคงที่แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งได้ตามที่ซื้อเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ขายหุ้นกู้ตัวนั้นก่อนกำหนดนะฮะ ก็คือเขาบอกว่าดอกเบี้ย 5% อย่างเงี้ย 5 ปีเนี่ยคุณก็จะดอกเบี้ย 5% 5 ปีเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขายก่อนกำหนดเนี่ย หรือว่าขายให้คนอื่นนะครับ อาจจะมีการเพิ่มหรือลดดอกเบี้ยก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะ อันที่2นะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีค่าธรรมเนียมใด ๆนะครับ ไม่เหมือนกองทุนรวมที่จะมีค่าธรรมเนียมค่าตอบแทนผู้จัดการลงทุนนั้นนะครับ อันต่อมานะครับเราสามารถเลือกบริษัทเองได้เลยนะครับบริษัทไหนไม่ชอบก็ไม่เอาครับบริษัทไหนที่เสี่ยงแล้วก็เลี่ยงนะครับค้นหาบริษัทที่ให้ดอกเบี้ยสูงๆ 6-7% 8% เนี่ยก็สามารถค้นหาได้นะครับค่อนข้างจะอิสระมากๆเลยนะ สำหรับข้อเสียของการลงทุนหุ้นกู้เป็นรายตัวนะครับก็คือขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นทีละ 100,000 บาทนะครับอย่างเช่นคุณซื้อ 100,000 บาทใช่ไหมได้แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อ 110,000 บาทไม่ได้นะครับคุณต้องซื้อ 200,000 300,000 400,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงจะได้นะและในบางตัวนะครับเริ่มต้นหลัก1ล้านเลยก็มีนะครับขึ้นอยู่กับนโยบายในการออกหุ้นกู้นั้นๆนะครับทำให้คนที่มีเงินน้อยกว่า 100,000 บาทเนี่ยไม่สามารถจองซื้อหุ้นกู้ได้เลยนะครับ และก็เกิดคนที่มีเงินน้อยกว่า1ล้านบาทเนี่ยจะทำการกระจายการลงทุนได้ค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคุณซื้อได้เต็มที่คือ10ตัวเท่านั้นเองนะแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้มันเริ่มมีหุ้นกู้ดิจิทัลมาแล้วนะครับซึ่งหุ้นกู้ดิจิทัลเนี่ยสามารถเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่เงินหลักพันบาทขึ้นไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้มันยังมีไม่เยอะนะครับแต่ต่อไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับหุ้นกู้ตัวดิจิทัลนะครับ ข้อ2นะครับปัญหาของการซื้อหุ้นกู้เนี่ยอย่างหนึ่งคือคุณต้องเร็วนะฮะคุณต้องมีรู้เรื่องด้วยนะเพราะว่าหลายๆตัวนะครับที่ดีๆนะครับส่วนใหญ่ขายหมดตั้งแต่วันแรกที่เขาขายด้วยซ้ำนะครับทำให้ค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับนะที่ผมไม่เข้าใจเลยนะครับคือมันจะขายก่อนเวลาที่แจ้งนะครับอย่างเช่นมีหุ้นกู้ตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่าวันซื้อขายวันที่ 10ถึง12นะฮะแต่ซึ่งในความจริงแล้วนะหุ้นตัวนั้นนะอาจจะจองกันเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่วันที่1ก็ได้นะครับทำให้คนที่มาตรงเวลาวันที่10ถึงวันที่12เนี่ยไม่มีสิทธิ์เหลือเลยนะครับดังนั้นคุณต้องรู้พอสมควรเลยนะครับว่าหุ้นตัวไหนมันจองจริงๆตอนไหนนะครับและตอนที่จองซื้อที่แบบเขาแสดงให้ดูเนี่ยมันซื้อตอนไหนนะครับนะ ก็เลยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับแล้วมันค่อนข้างจะฟิกเรื่องเวลาตายตัวมากเลยนะอันที่3นะครับถ้าเราเผลอเลือกบริษัทที่ไม่ดีหรือพลาดนะครับอาจจะเสียหายหนักเลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไม่จ่ายดอกเบี้ยนะครับจ่ายช้านะครับหรือหนักๆเลยนะครับปิดบริษัทหนีไปเลยก็มีนะฮะซึ่งมันทำให้เราเสียหายหนักมากๆเลยนะครับซึ่งตัวอย่างและตัวอย่างที่เคยมีมาแล้วนะก็อย่างเช่น iFEC Earth นะครับที่บริษัทเนี่ยโกงเงินเลยนะครับใครเข้าใจตรงนี้แล้วนะรบกวนเพียงว่าเข้าใจให้ผมชื่นใจด้วยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้กันบ้างนะครับว่ามันเป็นข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะซึ่งเอาจริงๆนะครับข้อดีของการลงทุนด้วยตราสารหนี้เนี่ยมันก็คือข้อเสียของการลงทุนในหุ้นกู้นั่นเองนะมันก็จะสลับกันนิดหน่อยนั่นแหละแต่ก็มาพูดให้ฟังทีละกันนะครับว่าข้อดีเนี่ยมันคือ มีผู้จัดการการลงทุนตราสารหนี้เนี่ยมาช่วยในการดูแลพอร์ตให้เรานะครับ โดยกองทุนพวกนี้เขาจะมีตราสารหนี้อยู่ในมือเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ และยังมีทรัพย์สินอื่นเนี่ยมาผสมด้วยนะครับทำให้เป็นการกระจายการลงทุนลดความเสี่ยงได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละกองเนี่ยก็จะมีกฎไว้เลยนะครับ ว่าเนี่ยห้ามซื้อหุ้นกู้เนี่ยเกินแค่ไหนให้ซื้อหุ้นกู้เนี่ยความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ หุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงเยอะผลตอบแทนก็เยอะขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ด้านที่2นะครับจากข้อแรกเลยนะ กองทุนแต่ละกองเนี่ยก็จะมีหุ้นกู้ในพอร์ตหลายๆตัวนะครับทำให้คนที่มีเงินน้อยๆเนี่ยต่ำกว่า 100,000 บาทหรือหลักพันบาทเนี่ยคุณก็สามารถมีหุ้นกู้เป็น 10 ตัว 20 ตัวได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนผ่านกองทุนตราสารหนี้นั่นเอง ข้อต่อมานะครับข้อที่3นะกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ เงินน้อยก็ลงทุนได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อหุ้นกู้เนี่ยส่วนใหญ่ขั้นต่ำคือตัวละ 100,000 บาทขึ้นไปนะครับนอกยกเว้นหุ้นกู้ดิจิทัลนะ แต่พอเราซื้อกองทุนตราสารหนี้แล้วเนี่ยเราสามารถซื้อได้ 1,000 บาทเลยด้วยซ้ำนะฮะด้วยเงินแค่ 1,000 บาทเนี่ยเราสามารถซื้อกองทุนได้แล้วนะ แถมซื้อแบบเรื่อยๆแบบ DCA ก็ได้นะครับ อารมณ์ว่าแบบซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็มาในข้อ 4 เลยนะ ไม่ต้องไปแย่งกันซื้อนะครับ เพราะว่ากองทุนเปิดให้ซื้อขายทุกวันทำการเลยนะครับ ซื้อได้ทันทีที่เราต้องการนะครับ และสามารถขายได้ทันทีเหมือนกันนะ เพียงแค่ว่าเราอาจจะได้เงินในวันที่ T+1 หรือ T+2 เท่านั้นเองนะครับ ไอ้ T+1 เนี่ยหมายถึงว่าวันพรุ่งนี้นะ T+2 ก็มะรืนเนี้ย แต่ว่า เขาจะไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ถ้าเกิดคุณไปขายช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยบางทีอาจจะยาวเลยก็ได้นะ แต่เป็นว่านะครับก็คือค่อนข้างจะเร็วมากแล้วละกันนะ ถ้าเกิดเทียบกับพวกหุ้นกู้ที่เราเข้าไปซื้อเป็นตัวตัวแล้วแบบต้องรอ 5 ปีค่อยขายอะไรแบบเนี้ยก็จะลำบากกว่านะสำหรับข้อเสียของการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับ ก็จะมีเนี่ยค่าธรรมเนียมในการจัดการกองทุนนะครับ ซึ่งทำให้ผลตอบแทนมันต่ำลงนะครับ และบางกองทุนเนี่ยมีดอกเบี้ยต่ำอยู่แล้วนะครับทำให้ผลตอบแทนต่ำลงกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ากองทุนนั้นมีค่าธรรมเนียมที่สูงนะครับ อันที่2นะครับไม่สามารถเลือกสินทรัพย์รายตัวได้นะ ถ้าเราชอบหุ้นตัวไหนเราเกลียดหุ้นตัวไหนเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกมาหมดแล้วนะ ก็เป็นไปตามนโยบายของการลงทุนในกองทุนรวมนั้นๆนะครับ อย่างกองทุนรวมตราสารหนี้หุ้นกู้เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าลงทุนเฉพาะ หุ้นกู้ที่มี เรตติ้ง AAA เท่านั้นอะไรแบบนี้เขาก็จะบอกไว้เลยนะครับนะอันที่3นะครับดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะขึ้นลงตามช่วงเวลาที่หุ้นกู้เก่าหมดอายุแล้วหุ้นกู้ใหม่เข้ามาในพอร์ตใหม่เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าณเวลานั้นเนี่ยดอกเบี้ยเป็นขาลงดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยด้วยนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถ fix ดอกเบี้ยได้อย่างแน่นอน 100% นะครับก็อารมณ์ว่าแบบปีนี้หุ้นกู้ตัวเนี้ยหุ้นกู้ A เนี่ยให้ดอกเบี้ย 5% ต่อปีนะครับใส่ไป 5 ปีได้เลยนะแต่พออีก 5 ปีผ่านมาปั๊บหุ้นกู้ A ออกหุ้นกู้ใหม่อีกรอบหนึ่งก็เขาให้ดอกเบี้ยเหลือ 4% ต่อปีอ่ะนึกออกใช่ไหมทำให้กองทุนเนี่ยบางทีดอกเบี้ยมันก็ลดลงบ้างขึ้นบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วนะมันก็จะอยู่แถวๆนั้นนะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบผันผวนขนาดว่าเดี๋ยวปีนี้ได้ 3% ต่อปี ปีหน้าได้ 5% ต่อปี อันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะครับนะ ก็เอาเป็นว่านะครับตามคำแนะนำของผมเลยนะว่าใครเหมาะสมกับการลงทุนแบบไหนนะครับ เพราะว่ามันต้องมีคำถามอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้เราจะลงทุนแบบไหนดีนะ สำหรับหุ้นกู้รายตัวนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเงินก้อนนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมีเงินก้อนก่อนนะครับ อย่างน้อย 500,000 บาทขึ้นไปด้วยนะ เพราะว่า มันจะช่วยให้คุณกระจายความเสี่ยงได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำที่ 2 ล้านบาทขึ้นไปเลยนะครับ ก็คือซื้อตัวละแสนได้ 20 ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนเจ๊งนะครับจะพูดว่าเจ๊งเลยนะแบบพลาดแล้วกัน ซึ่งนานๆทีมันมีแต่มันมีนะครับนะแล้วก็จะเสียหายเราๆ 5% ของเงินต้นเท่านั้นนะครับทำให้ปีนั้นๆเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ เพราะดอกเบี้ยที่เราได้มาก็อยู่ที่ประมาณ 5% เหมือนกันถูกปะก็คือเหมือนจะเสียหายนะ แต่ว่าเราไม่ได้อะไรในปีนั้นแล้วกันนะครับ แต่ปีต่อๆไปก็จะได้ 5% 5% ไปนะ ก็แล้วแต่ว่า จะเจอแจ็คพอตเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าอย่างที่บอกอะทุกคนมันต้องมีแจ็คพอตกันบ้างนะครับ ก็ ระวังกันด้วยนะครับ วิธีการป้องกันแจ็คพอตก็คือการกระจายความเสี่ยงนั่นเองนะ ต่อมานะครับคือคนที่ชอบความแน่นอนของดอกเบี้ยนะครับ ประมาณว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ย ซื้อแล้วรับดอกเบี้ยจนหมดอายุเนี่ยมันคือความมั่นใจความแน่นอนไงนะสำหรับหุ้นกู้รายตัวนะครับด้านที่3นะครับมีความรู้เรื่องบริษัทชอบบริษัทไหนกลัวบริษัทไหนเรารู้หมดเราศึกษาเองหาเองได้เนี่ยก็สามารถลงทุนได้ด้วยตัวเองเลยนะครับและสำหรับกองทุนตราสารหนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่มีเงินต้นน้อยนะครับ คือถามผมนะครับน้อยกว่า 500,000 บาทแล้วคิดจะลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าซื้อกองทุนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันโอเคกว่านะ ก็คือคนที่มีเงินต้นน้อยเนี่ย จะซื้อในกองทุนตราสารหนี้ง่ายกว่านะครับ และคนที่ชอบ ซื้อหุ้นแบบ DCA นะครับ ซื้อกองทุนแบบ DCA เนี่ยมันจะเหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะมันซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งดูด้วยนะครับ อันที่2นะครับไม่มีเวลาจัดพอร์ตนะครับ ไม่มีเวลาดูหุ้นกู้ว่าตัวไหนจะมาเมื่อไหร่ ตัวไหนจะขายเมื่อไหร่ ไม่มีเวลาไปแข่งซื้อแข่งขายกับเขานะครับ อันเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งทำให้ผมแนะนำว่ากองทุนหุ้นกู้เนี่ยน่าสนใจกว่าหุ้นกู้นะครับ ถ้าเกิดถามผมรวมๆนะ อันที่1นะครับก็กดคุณขี้เกียจนะครับ และอันที่2นะครับถ้าเกิดว่าคุณเงินไม่ได้เยอะมากนะครับในการซื้อหุ้นกู้นะฮะผมแนะนำซื้อกองทุนง่ายกว่านะไอ้คำว่าเงินเยอะของผมเนี่ยคือประมาณ2ล้านบาทขึ้นไปนะฮะ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นคำตอบให้กับคุณนะครับว่าเราควรจะซื้ออะไรดีระหว่างหุ้นกู้รายตัว หรือว่าจะซื้อเป็นกองทุนตราสารหนี้กองทุนหุ้นกู้ดีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหุ้นกู้เนี่ยถึงมันจะมีผลตอบแทนที่สูงพอสมควรนะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ อย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะดังนั้นศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็รบกวนพิมพ์ฟังจบแล้วให้หน่อยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับและถ้าเกิดอยากจะช่วยผมฟรีๆนะครับก็สามารถซื้อของได้ในแอป Shopee หรือ Lazada ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรืออยากจะเลี้ยงกาแฟผมเลี้ยงข้าวผมเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกช่องใน YouTube หรือใน TikTok ได้เลยนะครับก็จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย